สวัสดีครับพี่ทั้งสามครับ
สวัสดีค่ะแชมป์ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช็อตเด็ดกีฬาแชมป์นะครับ เห็นเสื้อของนักฟุตบอลที่ใส่กันในไทยพรีเมียร์ลีกนั้น ดีใจครับ เพราะว่าในอดีตนั้นเสื้อกีฬาสำหรับสโมสรในประเทศไทยนั้นมักทำมาไซส์ XXXL นะครับ คือปัจจุบันวัยรุ่นต้องการใส่ฟิตๆผมว่า BC เทโรศาสนะนั้นได้ ใช้ความเข้าใจกับจุดๆนี้ แล้วก็สามารถทำเสื้อตอนนี้เขาเรียกว่าเป็น body fit นะครับ คือใส่แล้วทำให้ฟิต ข้อดีของฟิตก็คือ 1 ดูแล้วเท่ 2 มันช่วยให้คุณกระตุ้นในการออกกำลังกายครับ เพราะถ้าเกิดคุณใส่เสื้อฟิตๆแล้วเนี่ย มีพุงเนี่ยนะครับก็จะเห็นพุงได้ชัด และ 3 ครับ ถ้าเสื้อยิ่งฟิตเวลาคู่แข่งดึงเสื้อเนี่ยนะฮะกรรมการก็จะเห็นกันอย่างง่ายๆนะครับ ฉะนั้นเสื้อในปัจจุบันนักกีฬาบอกขอฟิตๆนะครับนักกีฬาทีมชาติเจอผมทุกคนก็บ่นครับว่าจะเอาเสื้อใหญ่ๆมาทำไมคนไทยไม่ได้สูง 195 เซนนะครับ วันนี้ครับเป็นเรื่องราวของนักฟุตบอลท่านหนึ่งนะครับ คือถ้าเกิดถามคนที่ดูบอลอย่างรุ่นคุณลุงผม คุณปู่ผม คุณตาผม ตั้งคำถามขึ้นมาครับ ว่านักฟุตบอลคนไหนเป็นนักฟุตบอลที่เก่งที่สุดตลอดกาลอันนี้พูดกันตอน top form นะครับว่า top form ที่สุด คำตอบที่เรามักจะได้ยินก็คือ เปเล่เกร์ดมุลเลอร์ ดิเอโกมาราโดน่านะครับหากคุณถามเด็กวัยรุ่นปัจจุบันแถวสยามคำตอบก็คงจะหนีไม่พ้นสองคนนี้ก็คือลีโอเนลเมสซี่หรือคริสเตียโนโรนัลโดนะครับแต่หากถามผม ผมดูบอลมา 21 ปี ผมเชื่อว่านักกีฬาท่านนี้ถ้าเขา top form ที่สุด ผมว่าเขาเก่งที่สุดฮะตั้งแต่ทั้งโลกนี้เคยเห็นมาเขาเก่งถึงขนาดมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งนะครับว่าเพื่อนเขา10 คนรู้ว่าเขาเก่งมาก เวลาปกติเวลาทีมเราบุกขึ้นไปเนี่ยนะฮะ มิดฟิลด์กองกลางกองหลังก็จะเติมกันขึ้นมา แต่นักฟุตบอลคนนี้ เก่งถึงขนาดที่ว่าเพื่อนจ่ายบอลให้เขากลางสนามเสร็จปุ๊บอีก10 คนเท้าสะเอวครับ เท้าเพราะอะไรฮะเท้าเพราะบอกว่าเดี๋ยวเขาเก่งเดี๋ยวเขาก็จะลากของเขาไปยิง แล้วก็มีภาพนี้จริงๆครับทุกคนจ่ายบอลให้เขาครึ่งสนามเสร็จปุ๊บ10 คน เท้าเอวฮะ คนนี้ลากหลบ 4 5 6 คน คุณจะกระชากเสื้อกระชากกางเกง คุณจะสอกเขา เขาก็ไม่ล้ม ทายออกไหมครับว่าเขาคนนี้คือใคร โรนัลโดครับไม่ใช่โรนัลโดของโปรตุเกสนะฮะแต่เป็นโรนัลโดของ Brazil และคำถามที่คนถามผมมากที่สุด หลังจากที่เขาประกาศแขวนสตั๊ดคือเอ้ยพี่แชมป์เขายิงเป็นร้อยร้อยลูก คุณคิดว่าลูกไหนสวยที่สุด ฉะนั้นวันนี้จากร้อยกว่าลูกเราสแกน สกรีน ดู replay ดูไปดูมาเราได้เลือกลูกที่สวยที่สุดของโรนัลโด ความสำเร็จของผู้ชายคนนี้พูดกัน 7 วันก็ไม่หมด แต่วันนี้ผมจะย่อให้ดู ภายใน 3 นาที ความสำเร็จลีลาการสับ เขาเป็นคนยิงธรรมดาไม่ค่อยเป็นครับ หลุดเข้าไปเสร็จต้องสับสับสับแล้วก็หลบผู้รักษาประตูสังหาร ยิงธรรมดาไม่เป็น ความสำเร็จของผู้ชายคนนี้น่าจดจำมากริคาโดคาก้าบอกนี่คือเทพเจ้าของ Brazil นักฟุตบอลทุกคนที่โตขึ้นมาฝันอยากเป็นเหมือนผู้ชายคนนี้ ฉะนั้นผมจะบรรยายความสุดยอดผ่านสกู๊ปนี้สดุดี โรนัลโดครับ นี่คือความสุดยอดปรากฏการณ์แห่งวงการฟุตบอลโรนัลโด ลุยส์ นาซาริโอ เดลิมา โรนัลโดเกิดมาเพื่อเป็นเครื่องจักรสังหารประตูอย่างแท้จริง ใกล้ หรือไกล ลาก หลบ จบสกอร์ ซึ่งเป็นที่มาของฉายา El Fenomeno ซึ่งแปลว่า Phenomenon หรือสุดยอดแห่งปรากฏการณ์ในนามทีมชาติโรนัลโดพา Brazil คว้าแชมป์โลกถึง 2 สมัย ยิงให้ Brazil 62 ลูก และปัจจุบันเป็นเจ้าของสถิติถล่มประตูในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายมากที่สุดที่ 15 ประตู โรนัลโดเล่นให้สโมสรชื่อดังในยุโรปมากมายทั้งในฮอลแลนด์ อิตาลี และสเปน สัญลักษณ์ของโรนัลโดที่เราคุ้นตาคือความแข็งแกร่ง ความพริ้วที่สามารถเจาะกำแพงกองหลังทุกทีมในโลกแบบนี้ และที่สำคัญที่สุดโรนัลโดยิงประตูแบบธรรมดาไม่เป็นทุกอย่างสำหรับเขาคือศิลปะลีลาการสับขาหลบกองหลังและผู้รักษาประตูจะอยู่ในใจของเราตลอดไป และหากถามผมว่าจากผลงาน 352 ประตูจากตลอดอาชีพการค้าแข้ง 18 ปีจากผลงานคว้าแชมป์มากกว่า 19 รายการและรางวัลส่วนตัวเกือบ 60 รางวัลนั้นประตูไหนสวยที่สุดที่โรนัลโดเคยยิงได้ผมว่าลูกนี้ครับตอนที่โรนัลโดเล่นให้กับบาร์เซโลนาในฤดูกาล 1997 หลบมา 2 ถูกกระชากเสื้อจากกลางสนามเอาไม่อยู่ แต่หลบคนที่ 3 เลี้ยงที่ประตูหลบจังหวะที่ 4 5 yes จัดไปอีกครั้งหนึ่ง จากทุกประตูทุกแชมป์ทุกความสำเร็จทุกอาการบาดเจ็บสุขและเศร้า เราคนรักฟุตบอลขอสดุดีทุกความสำเร็จที่โรนัลโดในวัย 34 ได้มอบให้กับเราคุณทำให้เรารู้ว่าการที่ได้เห็นปรากฏการณ์หรือ phenomenon โลดแล่นในสนามนั้นทำให้เรารู้สึกมีความสุขเพียงใด และสิ่งที่ยังคาอยู่ในใจของผมมากๆนะครับ ก็คือวิธีการดูกีฬาของคนในประเทศไทยครับคือหลายคนเวลานึกถึงเขามักจะนึกถึงข้อด้อยผมมั่นใจครับและผมก็เข้าใจว่าธรรมชาติคนเนี่ยมักจะนึกถึงข้อด้อยของคนก่อนจุดเด่นนะครับแต่การดูกีฬาให้เป็นการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นหรอกครับเวลาผมบอกผมจะทำสกู๊ปโรนัลโดสิ่งที่ผมมักได้ยินก็คือไอ้เหยินใหญ่ ไอ้หมูอ้วน หรืออะไรเหล่านี้ ไอ้คนที่พาโสเพณีซึ่งเป็นกระเทยเข้าโรงแรมผมว่าผมก็เข้าใจครับว่านี่เป็นข้อไม่ดีของคนแต่สุดท้ายผมว่าการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนั้นก็คือจำช่วงเวลาที่ดีๆมากกว่าจำข้อด้อยผมไปเจอแฟนแมนยูผมก็ตกใจนะครับว่าเขาเชียร์แมนยูแต่เขาบอกเฮ้ยเมื่อคืนเห็นหมูบินตีลังกาหรือเปล่า <laughs> ผมว่าอันนี้เป็นนิสัยการดูกีฬาที่ผมคิดว่าควรจะเปลี่ยนหรือการไปเรียกนักกีฬาเป็นเจ้าหมูเจ้าเหยินผมว่าไม่ใช่สิ่งที่ดีหรอกครับเพราะถ้าเกิดเราไปเรียกนักกีฬาว่าเจ้าเหยินน้อยอ้วนล่ำเตี้ย ผมก็เข้าใจครับว่าคงไม่มีใครอยากเป็นนักกีฬาเพราะคนทุกคนไม่ใช่เฉพาะนักกีฬาหรอกครับ อยากจะมีค่าอยากจะถูกยกย่องฉะนั้นเราอาจจะเปลี่ยนความคิดคนในปัจจุบันไม่ได้แต่สำหรับเด็กรุ่นใหม่นี่ครับ Dream Job อาชีพในฝันเหมือนอย่างที่ผมบอกหลายคนอยากเป็นนักพากย์หลายคนอยากจะเป็นพิธีกรหลายคนมีแนวคิดอยากจะเปลี่ยนวงการกีฬาไทยคุณส่งลีลาของคุณมานะครับอายุต่ำกว่า18นะครับขึ้นจอใหญ่มาหน่อยสิฮะคุณส่ง DVD มาครับที่รายการช็อตเด็ดกีฬาแชมป์ที่อยู่ตรงนี้แหละครับช่อง 3 3199 อาคารมาลีนนท์ทาวเวอร์ถนนพระราม 4 แขวงคลองตันเขตคลองเตยกรุงเทพ 10110 นะครับหรือว่าจะส่งคลิปมาก็ได้ที่แชมป์พิรพล247@gmail.com ผลงานใครโดนใจเดี๋ยวเราจะเชิญมาพากย์น่าจะเป็นอะไรที่น่ารักนะฮะอาจจะทำฝันให้เป็นจริงและสุดท้ายผมบอกฮะดูกีฬาอย่าไปจำแต่ข้อด้อยฮะคิดแต่ข้อด้อยเครียดตายพอดีมองแต่มุมดีๆคิดดีทำดียิ้มชีวิตจะสดใสวันศุกร์เจอกันในช็อตเด็ดกีฬาแชมป์เที่ยง 55 สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับแชมป์